สวัสดีครับ วันนี้พวกผมนักศึกษาฝึกงาน บริษัท SkyVIV นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การฝึกงานที่บริษัท SkyVIV นะครับ โดยบริษัท SkyVIV เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการถ่ายภาพโดรนและการบินโดรนตามงานที่ลูกค้าต้องการนะครับ โดยบริษัทจะตั้งอยู่ที่เขตคลองเตยนะครับ อยู่ในเครือของล็อกเล่ โดยสามารถมาได้โดย เอ็ม อาร์ ที คลองเตย หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์สิริกิติ์ก็ได้ครับ แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาที่บริษัทได้เลย โดยช่องทางการ ติดต่อมาฝึกงานสามารถติดต่อได้ที่สองอีเมลด้านล่างเลยครับ โดย track ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็จะมีหลายหลากหลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทรี ดี Model หรือว่าทางด้าน อันนี้คือทางด้าน Planning ไปบินของตัว Trinity เอฟ เก้าสิบ Plus นะครับ โดยเราจะวางแผนการบินในแอป Cubase นะครับ เพื่อ การทำแผนที่ของพื้นที่บริเวณที่เราต้องการ ในการใช้ตัว Trinity เอฟ เก้าสิบ Plus ในการบิน ซึ่งเป็นโดรนหลักของบริษัท SkyVIV ครับ ถัดมาเป็นการ Scanning LiDAR ทรี ดี Point Cloud โดยการใช้ GeoSLAM โดยเราได้รับมอบหมายมาว่าเราต้องการจะทำ ทรี ดี Model ของตัวอาคารและเสาไฟเพื่อนำไปเป็นตัวอย่างในการเสนอขายนะครับ โดยเราก็จะทำการเดิน GeoSLAM รอบตึกและรอบเสาไฟเพื่อจะได้ Point Cloud ออกมานะครับ ถัดมา Technical Excellence นะครับ โดยเริ่มแรก เราจะไปบิน Trinity เอฟ เก้าสิบ Plus ที่ เพชรบุรี เป็นการบินเพื่อเก็บภาพไร่ของ สับปะรดนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์ สับปะรด โดยจะใช้ ตัว Emirates ซึ่งเป็น จี เอ็น เอส เอส ในการเก็บ log และก็ตัว Trinity เอฟ เก้าสิบ ซึ่งได้วางแผนการบินเรียบร้อยแล้วมาลองบินดูนะครับ ถัดมาเป็น อี บี เอ็กซ์ นะครับ เราจะบินที่สนามบิน Mini อาร์ ซี ซึ่ง อี บี เอ็กซ์ จะเป็นโดรนแบบที่เราต้องเขย่าเขย่าแล้วปล่อยให้มัน take off ขึ้นไปเองนะครับ ถัดมาจะเป็นโดรน Elios สาม นะครับ Elios สาม เป็นโดรนที่ติด LiDAR Scan สำหรับการทำแผนที่ภายในที่ที่เราเข้าไม่ถึงหรือว่าบริเวณแบบ โรงงานภายในโรงงานภายในปล่องไฟของโรงงาน เราจะได้ลองบิน ลองจับตัว controller บินเพื่อ เอาตัว Elios ไปสแกน แต่ว่าตัว Elios มีข้อเสียก็คืออยู่ได้แค่ สิบ นาที ครับ ถัดมาเอ่อ Technical Experience อีกอันหนึ่งก็คือการทำ ทรีดี Printing นะครับ โดยโจทย์ของเราก็คือ พี่เขาต้องการ โคมไฟสำหรับไปติดที่ pole ซึ่ง ตอนแรกมีการออกแบบไว้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ ใช้งานได้ไม่ดีพอ ต้องการเก็บแบตไว้ด้านใน ผมก็เลยพวกผมก็เลยลองออกแบบ ดูแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ พิมพ์ตัวเต็มออกมา เพราะว่า เอ่ออุปกรณ์มันหมดครับ อุปกรณ์ตัวที่พิมพ์หมด
สวัสดีครับเอ่ออันต่อไปนะครับเป็น เอ่อ งานที่เกี่ยวกับ สามดี โมเดลนะครับ โดยงาน สามดี โมเดลเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเลยนะครับในบริษัทนี้โดยที่งานแรกที่เขาให้พวกเราทำนะครับก็คืองาน เกี่ยวกับการใช้ฝึกใช้โปรแกรม Pix โฟร์ดี Mapper ครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ย ค่อนข้างสำคัญในการทำงานในการสร้างแผนที่สามมิติที่บินถ่ายจากโดรนครับ เขาจะใช้หลักการ Photogrammetry ในการทำให้กลายเป็น สามดี หรือกลายเป็น map นะครับ โดยที่งานเนี้ยเขาให้เราอะไปเลือกโมเดลหน้าบริษัทนะครับว่าโมเดลไหนที่เราถูกใจแล้วก็ไปใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายถ่ายถ่าย แล้วก็หลักการง่ายๆก็คือให้ถ่ายครบทุกมุม แล้วก็มี overlap อย่างน้อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ มา process ถ้าเกิดเราถ่าย ได้ตามเกณฑ์ overlap ที่มันโอเคอะ มันจะได้ภาพที่โอเคขึ้นมา ถ้าเกิดไม่ถึงเราก็ต้องไปถ่ายเพิ่มครับ ส่วนที่สองจะเป็นการใช้ Reality Capture ครับ โดยที่เอ่อ Reality Capture เนี่ย จะใช้เกี่ยวกับสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมา เออโปรแกรมเนี้ยเราอันแรกที่เราทำคือเป็นถ่ายการการถ่ายของอาคารในบริษัทครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายรอบ อาคารเลย แต่ปรากฏว่างานมันไม่ค่อยโอเคครับ เพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพไม่มีภาพถ่ายโดรน ภาพที่ได้มาก็คือจะแบบบูดๆเบี้ยวๆตรง แถวแถวแบบเพดานอาคารนะครับ ก็ อันต่อมาเป็นภาพถ่ายวัดครับ งานนี้ค่อนข้างโอเคขึ้นมา เพราะว่าเรามีการถ่าย ด้วยโดรนรวมถึงถ่ายจาก กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ครับผมส่วนต่อมาเป็นโปรแกรม Agisoft ครับ เป็นภาพที่ได้จาก โดรน Elios สามครับ เข้าไปถ่ายใน Confined Space แต่งานเนี้ยพี่เขาให้โจทย์มาว่าเขาอะเก็บ point cloud ที่มาจาก LiDAR Scan รวมถึง ถ่ายที่มาจากกล้อง อาร์ จี บี ด้วย แต่พอกดพอกด พอปรากฏว่ามันเสร็จกันแล้ว มันไม่มาต่อกัน เพราะว่ามันไม่มีข้อมูล ของ จี พี เอส อยู่ เราก็เลยต้องทำการจิ้มจุด ซี พี ให้มันเข้ามาเหมือนกันครับ โมเดลก็เท่านี้ครับ ต่อไปครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเทคนิคในการทำ สามดี อย่างที่บอกไป คือมันก็มีสองอย่างหลักๆก็คือ มีภาพถ่ายจาก กล้องรวมถึงภาพถ่ายจากโดรนเพื่อมา ทำการ photogrammetry กัน บางทีเราถ่ายออกมาปุ๊บอะ มันไม่สามารถเหมือนกันได้เลย เราก็ต้องมาทำการจิ้มจุดให้มันเข้ากัน ในแต่ละภาพแบบมันก็ต้องมีค่าพิกัดแล้วก็ตั้ง ต้องตั้งกล้อง เอ็ม ดี ครับผมคือตั้งตั้ง จี เอส เอส เอ็ม ดี ครับในการเก็บค่าพิกัด อ่าครับเราไปเป็นการ classification นะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่เขาให้เราทำว่าเราทำ จะได้หรือเปล่าตอนแรกอะมันมีโจทย์คืออ่าวคุ้งกระเบน ว่าแถวนั้นอ่ะ มันจะมี เออคนแถวนั้นเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับบ่อกุ้ง โดยที่บ่อกุ้งมันก็ต้องมี waste ของมันคือเป็นแบบน้ำที่เกิดจากการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาก็ทิ้งลงอ่าว ปรากฏว่ามันก็ เขาก็คงเห็นนะครับว่ามันแบบพอทิ้งไปปุ๊บพวกสาหร่าย algae มัน มันก็ขึ้นมาเขาก็จะอยากให้เราดูว่าในป่าโกงกางเนี่ย มันสามารถ กรอง ของเสียจากบ่อกุ้งได้จริงหรือเปล่า แต่ ปรากฏว่าข้อมูลมันไม่เพียงพอเขาเลยให้เราแค่ classify ต้นไม้ดูว่าในกงในป่าโกงกางนะว่ามีต้นไม้กี่ชนิดเราก็แค่ใช้แบรนด์ห้าแบรนด์ที่เขาให้มาเลือก วี ไอ ที่มันโอเค แล้วก็เอามา classify ก็จะได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าไม่สามารถเช็ค accuracy ได้ ต่อไปก็เป็นอันนี้ค่อนข้างมีอะไรลึกขึ้นมาหน่อยคือการใช้ deep learning ครับ ใช้ในโปรแกรม Arc ArcGIS Pro ลืมบอกไป อันเนี้ย เรื่องตลกคือเขาอะก็จะมี เอ่อ machine learning ที่ให้มา โดยที่ผมไปเลือกอันที่มันเป็น เอ่อ machine ในการตรวจจับต้นปาล์มเพราะว่าใบมันคล้ายๆกัน พอมาใช้ปุ๊บมันก็ยังใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมีการจิ้ม train ประมาณแบบหลายร้อยจุดอยู่ แล้วก็มาใช้ ปรากฏว่าผลที่ได้มามันค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่า ในโอเคที่เนี้ยคือผมรู้ final ของแปลงแปลงนั้นแล้วว่ามันควรได้ ได้เท่าไหร่ได้กี่ต้น เราก็เลยแบบว่าพอทำไปปุ๊บเราก็ปรับ threshold ไป แต่ปรากฏว่า threshold ที่ได้มาสมมติเป็นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้ทุกแปลงมันก็ยัง invalid อยู่ แต่ว่าก็ค่อนข้างไปได้ไกลแล้วครับ ก็ classification ก็ประมาณนี้
ต่อไปเป็นงาน
ส่วนต่อไป
Contour แล้วก็ Profile Cross Section ค่ะ โดยจะได้รับมาเป็นงานจากสองสถานที่นะคะ ก็คืออันแรกจะเป็น สนามปั่นจักรยานที่สุวรรณภูมิค่ะ ก็คือจะเอา point cloud ที่ได้ไป process ใน Cloud Compare ค่ะ แล้วก็ จะมีการตัดแบ่ง cross section โดยเปรียบเทียบระหว่าง contour กับ point cloud ว่าแบบเออมันต่างกันแค่ไหน แล้วก็จะมีการเอาภาพเอ่อ เอาตัว ดี ที เอ็ม อะค่ะ ไป process ใน QGIS แล้วก็ทำตัว Profile Cross Section ออกมาค่ะ แล้วก็มีการจัดทำเป็นเหมือนกับแผนที่ contour เพื่อเหมือนกับเวลาเราเอาไปเสนอลูกค้าค่ะ แล้วก็ส่วน อีกสถานที่หนึ่งก็คือบริเวณแหลมสักค่ะ โดยจะใช้ภาพถ่ายจากโดรนค่ะ มา process ด้วยโปรแกรม พี โฟร์ ดี Mapper ค่ะ แล้วก็จะได้ตัว ดี เอส เอ็ม แล้วก็ ดี ที เอ็ม มา แล้วเราก็จะเอามาเป็น process ตัว contour ใน Civil ทรี ดี เพื่อหา profile cross section ค่ะ ต่อไปเป็นงานเอ่อ Corn Yield Prediction นะคะ ก็คือเป็นการเหมือนกับคาดคะเนผลลัพธ์ของข้าวโพด ที่ไร่จังไร่ที่เชียงดาวค่ะ โดยก็จะได้จะเอาข้อมูลจากเอ่อภาพ multispectral จากโดรนนะคะ มา process ตาม วี ไอ ที่เราได้หาไว้ว่าแบบ วี ไอ ไหนที่มันเหมาะกับการดูข้าวโพดว่าแบบ ผลลัพธ์ผลผลผลิตของข้าวโพดจะ ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะ process ในโปรแกรม Pic เอ้ยในโปรแกรม QGIS ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะมา train โมเดลหรือ Machine Learning ในตัว MATLAB ค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นงานตัว point cloud ของป่าที่สกลนครนะคะ อันนี้เป้าหมายของเขาคือต้องการที่จะหาตัวคาร์บอนเครดิตค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาที่แบบมันไม่พอ เราก็ทำได้ถึงแค่ไอ้ตรงที่เป็นแบบการแยก แยกตัวต้นไม้กับ ground ออกจากกันค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นงานในหมวดของ จี เอ็น เอส เอส นะคะ ก็คือจะเป็นการเรียนรู้การใช้งานตัว จี เอ็น เอส Receiver เป็นตัว Emlid Reach อาร์ เอส สอง ค่ะ แล้วก็มีการจัดทำตัวคู่มือการใช้งาน เช่นการตั้ง base การเก็บ log การดาวน์โหลด log อะไรแบบนี้ค่ะ โดยใช้เอ่อแอป Emlid Flow
ครับในส่วนของ Final Project นะครับก็คือ เอ่อในตอนแรกเนี่ยพี่ที่ทางบริษัทเนี่ยเขาได้ assign มาว่า สามารถให้ พวกเราแปดคนนะครับที่ไปฝึกงานเนี่ยแบ่งเป็นคู่หรือว่าเดี่ยวก็ได้ ซึ่งเขาก็จะมีโปรเจกต์ให้เลือกอยู่ประมาณสี่โปรเจกต์ครับก็คือเอ่อทำ BIM หรือว่าการเปรียบเทียบ accuracy ของเอ่อโมเดลหรือว่าการทำ เอ ไอ Crack Detector เนี่ยแหละครับแล้วก็การทำ robot นะครับ ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากว่าเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะทำ เอ ไอ Crack Detector กันเกือบหมดเลยนะครับ เอ่อโดย หลักการทำ เอ ไอ Crack Detector เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้ Python กันนะครับ โดยตอนแรกเนี่ย ทุกคนก็จะนำภาพ ภาพเอ่อ รอยแตกของพวกหินเนี่ยนะครับมา train เป็นโมเดลด้วย Python นะครับ แล้วก็ train ออกมาด้วยโมเดลที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะมาเอ่อ detect จากวิดีโอที่พี่ที่ทางบริษัทเขาให้มานะครับ ซึ่งก็ได้มีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนโค้ดไปต่างกันแต่ละ คู่ที่จะทำ เอ ไอ Crack Detector เนี่ยแหละครับ จนสุดท้ายก็ นำโปรเจกต์ของตัวเองเนี่ยมา present ให้กับพี่ที่ทางบริษัทได้ดูแล้วก็หาข้อเพิ่มเติมหรือว่าข้อผิดพลาดนะครับ เพื่อที่จะปรับแก้ต่อไป ซึ่งรูปแรกก็จะเป็นรูปของเอ่อคู่หนึ่งคู่นะครับที่ทำออกมา ซึ่งจะเห็นได้ว่าแตกต่างกับรูปข้างล่างที่เอ่อทำออกมา เพราะว่าใช้โมเดลที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ เอ่อในส่วน Social Experience นะครับ ก็แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่ได้รับแตกต่างกันไป ถ้าโดยส่วนตัวของผมเองก็คือเอ่อสิ่งแรกที่คาดหวังจากการเข้ามาทำที่บริษัทนี้ก็คือเอ่อได้เรียนรู้กระบวนการทำงานของบริษัทนี้ว่าจะต้องมีระบบการทำงานยังไง รับ assign ยังไง แล้วก็เอ่อลงมือทำปรับแก้ต่อไปยังไงนะครับ ซึ่งก็ในตอนแรกคิดว่าพี่ๆที่บริษัทเนี่ยก็จะเอ่อเคร่งเครียดกันมากๆเลยนะครับ แต่ว่าพอได้เข้ามาลองทำจริงๆก็ปรากฏว่าพี่ๆทุกคนเขาก็ friendly แล้วก็สอนงานได้ดี พอน้องๆมีคำถามอะไรที่สงสัยก็สามารถเดินเข้าไปถามพี่ได้เลย พี่เขาก็จะให้คำตอบแล้วก็วิธีการคิดแนวคิดแนวทางการหาวิธีการแก้ปัญหาเป็นคำตอบออกมานั่นเองครับ แล้วก็ยังพี่ๆเขาก็มีการพาไปเลี้ยงข้าวหรือว่าสั่งข้าวมาปาร์ตี้กินกันแบบว่าเหมือนพี่ๆน้องๆเป็นครอบครัวเดียวกัน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะได้ลองมาฝึกที่บริษัท SKYVIV ครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับก็คือเอ่อสำหรับผมก็คือเอ่อบริษัทนี้เนี่ยจะเป็นการ assign งานมาแล้วก็ให้เราไปค้นหาข้อมูลวิธีการแล้วก็คำตอบออกมาเองนะครับด้วยตัวเราเองเขาอาจจะไม่ได้สอนเราทุกขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยเอ่อไปหาวิธีการที่เราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วก็มานำเสนอเขาแล้วเขาก็จะให้เอ่อเขาเรียกว่าคำแนะนำนะครับในการที่จะเอาไปปรับใช้ได้ หรือว่าระหว่างที่ทำเนี่ยถ้าเราสงสัยอะไรเราก็สามารถไปถามพี่เขาได้ครับเอ่ออันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิธีการเรียนรู้ หรือว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือเอ่อการตรงต่อเวลาหรือว่าความผิดพลาดเมื่อเราทำงานแล้วเราควรจะเอ่อตอบรับกับความผิดพลาดนั้นยังไงนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอของกลุ่มเราเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ